การตัดสินใจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ให้รัฐบาลสหรัฐเข้าถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท Intel ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ของอเมริกา ไม่เพียงสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อ Wall Street แต่ยังสะท้อนถึงการแหวกม่านประเพณีของสหรัฐอเมริกาเอง ที่มีหลักการสืบต่อกันมาอย่างยาวนานว่ารัฐบาลไม่ควรเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการเอกชนโดยตรง ทรัมป์ประกาศอย่างมั่นใจว่านี่คือดีลเพื่อชาติ และเขาพร้อมจะทำแบบนี้กับกิจการอื่นๆ หากสามารถสร้างผลตอบแทนกลับคืนมาให้ประชาชนอเมริกันได้ ทว่าคำประกาศดังกล่าวกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ทั้งจากฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา ทั้งในพรรคและนอกพรรค เพราะแนวทางนี้สวนทางกับหลักการตลาดเสรีแบบอเมริกัน และยังคล้ายคลึงกับการแทรกแซงของรัฐ ที่พบได้บ่อยในจีน รัสเซีย หรือแม้แต่บางประเทศในยุโรป ทรัมป์ย้ำว่ารัฐบาลไม่ได้เสียเงินสด แม้แต่ดอลลาร์เดียว แต่ใช้วิธีแปลงเงินอุดหนุนที่เคยอนุมัติไว้ภายใต้กฎหมายสมัยไบเดน นั่นคือ Chips and Science Act ให้กลายเป็นหุ้น Intel มูลค่ากว่า เก้าพัน ล้านดอลลาร์ แท็ด เดอะฮาเวน นักเศรษฐศาสตร์จากสถาบัน Cato Institute เตือนว่า นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการลงทุนที่ขับเคลื่อนด้วยการเมืองมากกว่าเศรษฐศาสตร์ และเขาเชื่อว่ารัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์อาจไม่หยุดอยู่แค่การถือหุ้นอย่างเดียว แต่อาจจะก้าวล้ำเข้าไปมีอิทธิพลต่อทิศทางนโยบายบริษัท ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเทคโนโลยีสีเขียว หรือความหลากหลายทางสังคม ที่โดนัลด์ทรัมป์เคยไม่เห็นด้วย แม้การที่รัฐบาลสหรัฐถือหุ้นในเอกชนจะไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียว เพราะเคยเกิดขึ้นมาแล้วในวิกฤตปี สองพันแปด เมื่อรัฐบาลโอบามาต้องโดดเข้าอุ้มกิจการของ จี เอ็ม Citigroup และ เอ ไอ จี แต่ครั้งนั้นถูกอธิบายว่าเป็นมาตรการฉุกเฉินชั่วคราว ไม่เหมือนกับมาตรการเชิงรุก เช่นเดียวกับกรณีของ Intel ณ เวลานี้ ปัจจุบันบริษัท Intel กำลังประสบวิกฤตเสื่อมถอย ที่ทำให้มูลค่าตลาดเหลือเพียง หนึ่งแสนหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ลดลงจากยุครุ่งเรืองในช่วงปี สองพัน ที่เคยพุ่งสูงราวกว่า ห้าแสน ล้านดอลลาร์ หรือลดลงกว่า สี่ เท่าตัว แม้ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา บริษัทจะทุ่มลงทุนกว่า ห หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อก่อสร้างโรงงานและเครื่องจักรใหม่ๆ อีก เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ ใช้ไปกับการวิจัยและพัฒนา แต่ทว่าก็ยังไม่สามารถฟื้นสถานะ กลับมาท้าชนกับคู่แข่งรายใหญ่ ที่กำลังรุ่งเรืองอย่าง NVIDIA และ ที เอส เอ็ม ซี จากไต้หวันได้ ปลายปีที่แล้ว ลิปปูตัน ก้าวขึ้นมาเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของ Intel พร้อมส่งสัญญาณเปลี่ยนทิศทางการบริหารทันที เขาได้ประกาศยกเลิกโครงการสร้างโรงงานทั้งในเยอรมนีและโปแลนด์ ชะลอโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ในรัฐโอไฮโอ และประกาศลดพนักงานถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อปรับโครงสร้างและลดต้นทุน แต่นักวิเคราะห์ชี้ว่าแม้ Intel จะได้รับเงินสนับสนุนก้อนใหญ่จากกฎหมาย Chips Act แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐ ฟื้นตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งโดยอัตโนมัติ เพราะยังต้องเผชิญกับปัญหาความท้าทายเรื่องการขาดแคลนบุคลากรในอุตสาหกรรมแห่งนี้ แพทริก มอร์เฮด นักวิเคราะห์อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ และเป็น ซี อี โอ บริษัทวิจัย Moore Insight and Strategy มองว่าการลงทุนครั้งนี้ของรัฐบาลโดนัลด์ ทรัมป์แทบไม่ก่อผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม และเป็นเพียงการแสดงทางการเมืองก็ว่าได้ โดยเขากล่าวสรุปว่าสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นจริง คือการเปิดโอกาสให้โดนัลด์ ทรัมป์ได้กล่าวอ้างว่าสิ่งที่ไบเดนทำเป็นการให้เปล่า ขณะที่สิ่งที่เขาทำเป็นดีลที่สร้างคุณค่าก็เท่านั้นเอง